สวัสดีครับ ผมบอส ครับ by PB Used Car นะครับ วันนี้มาเจอผมก็ต้องรู้สิครับ วันนี้ผมจะลดราคาโดนราคาดีจับต้องได้ไหมครับ วันนี้มีคิวของตัว Toyota ครับ Camry ครับ ตัวนี้เป็นโฉมผู้นำเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าภาษาของตัวพวกรถเก่าก็เรียกว่าโฉม Camry เขาควาย แต่ผมก็ไม่รู้มันเป็นเขาควายไง เพราะมันสวยมากครับหนึ่ง Camry ตัวเนี้ยมันโออากว้างขวาง Camry ตัวนี้นะเป็นตัวบุกเบิกที่พวกอเมริกาต่างๆ ที่เรียกว่าเป็นรถญี่ปุ่นที่ไล่เรียกเลยว่าเป็นเบนซ์ญี่ปุ่นของอเมริกา เพราะหนึ่งด้วยความหรูหราความแข็งแรง และก็ความทนทานและความสะดวกสบายที่ฟังก์ชันจัดมาเต็มอ่าซึ่งคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ คิว นะครับผมเป็นตัวปี ศูนย์ห้า นะครับสีดำหายากด้วย ก่อนจะรู้ราคานะหูมันดียังไงแล้วมันถูกยังไง เดี๋ยวมาชมกันครับว่ารถคันนี้มันดียังไงบ้างมาครับคันนี้นะครับเป็นรถสีดำนะครับ คือผมบอกเลยครับคันนี้สวยมากเห็นเนี่ยมันจะเป็น metallic ยิบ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 เขาเรียกว่าสี metallic นะครับผมด้านนี้ก็จะเป็นของตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกนะครับมีนะครับสัญญาณถอยด้านหน้าไอ้ยโทษทีเขาเรียกว่าโซน่าด้านหน้านะครับผมแล้วก็กระจังหน้าโครเมียมอ่าด้านนี้ล้อแม็กนะครับผมโอ้ใช้อีกยาวครับน้ำเตยยังอยู่เลย ล้อแม็กตัวนี้ก็ขอบเท่าไหร่เนาะ ล้อแม็กขอขอบสิบเจ็ดอ่าขอบสิบเจ็ด นี่ครับมือเปิดโครเมียมกุญแจนี่มีให้หมดให้ไปเลยสามดอก นี่ครับผม สวยอ่ะ ไฟท้ายของโฉมรุ่นผู้นำนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับเพราะว่าจริงๆโฉมผู้นำเนี่ยมีตั้งแต่ปีศูนย์สามแล้วตัวนี้ปีศูนย์ห้าก็ minor change เรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเปิดก่อนนะปั๊บ เดี๋ยวไปเปิดในแป๊บหนึ่ง เติบนี่ อยากอวดว่า ด้านท้ายรถนะครับกว้างขนาดไหนนี่ครับ โคตรกว้างเลย นี่ครับกว้างมากๆซึ่งคันนี้ผมบอกว่าสวยตรงไหนนะนี่ครับ ตะคงตะเข็บนะครับเดิมหมดเลยไม่มีชนเลยนะครับผมขอบอกเลยนะครับ คือปีศูนย์ห้าแต่รักษาความสวยงามสภาพได้ขนาดเนี้ย โอ้มันหายากมากๆแล้วซึ่งคันนี้ผมบอกก่อนเลยผมทำโปรโมชั่นราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ออกห้างอยู่ล้านห้ากว่าแน่นอนครับตามสภาพเวลาเราขับรถราคาเป็นล้านในราคาแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ยังไม่พอครับจองเดือนนี้นะครับหรือว่าจองเนี่ยมาจาก YouTube นะครับลดอีกหมื่นหนึ่งเหลือที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน โปรโมชั่นฟรีดาวน์ยังไม่พอครับแถมบริการฉุกเฉินให้ฟรีอีกหนึ่งปีเต็ม ไม่พลาดนะครับไม่ควรพลาดคันนี้อ่ะคันนี้ก็ไม่ติดแก๊สด้วยนี่ให้ดู สภาพเดิมๆอุ้ยเอ๊บเอ๊บเอ๊บเนี่ยต้องไขตัวนี้ก่อนนี่ ปึ๊บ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 นี่ เออปึ๊บ นี่ครับ เดิมๆเลยครับผมนี่สวยไหมล่ะ ขอบอกเลยภายในสวยมากมีตะคงตะข่ายให้พร้อมเอ๊บนี่มีตะข่ายใส่ของให้ด้วยและนี่ครับกล่องนี้ คุณลูกค้าบอกมันคืออะไรอ่ะ มันคือกรองอากาศครับซึ่งเขาไปติดของโตต้ามาตัวเนี้ยแพงมากตอนนั้นติดมาหลายหมื่นเลยนะผมขอบอกเลยตัวเนี้ยกรองอากาศตัวเนี้ย อ่าให้ไปด้วยครับ มีกล้องถอยหลังด้วยนะนี่กล้องถอยหลังด้วย มีให้ด้วยครบเซตคันนี้ Entertainment เต็มที่ สวยอ่ะคันนี้บอกได้เลยไม่ควรพลาด คันนี้เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับว่าขุมกำลังเขามียังไงบ้างเครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมคือกำลังเขาเนี่ยเป็นระบบ วี วี ที ไอ ระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะซึ่งหมายความว่า ระบบ วี วี ที ไอ เนี่ยเขาพัฒนาตั้งแต่รุ่นนี้แล้วครับรุ่นปัจจุบันก็จะเป็น วี วี ที ไอ อยู่ซึ่งการทำงานเขานะครับ ตัวนี้เป็นโช้คนะครับผมด้านนี้ เป็นโช้คนะครับด้านนี้แล้วก็นี่ครับ วี อาร์ สิบหก วาล์วนะครับคือด้วยความเครื่องเขาเนี่ยเป็นระบบวาล์วแปรผันเพราะฉะนั้นอัตราการเร่งดีขึ้นกระไปน้ำมันมากขึ้นแล้วก็เครื่องทนทานมากๆเลยครับผมนี่ฮะไม่มีชนหนักไม่มีเลยครับ คานหน้าเดิมทุกอย่างเดิมหมดสติ๊กเกอร์อยู่ครบ พร้อม รถปีศูนย์ห้าสภาพนี้ผมบอกเลยว่ายากมาก นี่ฮะถนนกันความร้อนอะไรมีหมดเลยอ่าเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับเป็นไงบ้าง ไม่ติดแก๊สไม่อะไรด้วย เฉียบ คันนี้ อยากให้โดนจริงๆครับบอกได้เลย เดี๋ยวดูข้างในกันครับเป็นยังไงบ้าง นอกจากมันกว้างแล้วเนี่ยช่วงล่างเนี่ยผมบอกได้เลยว่านุ่มสบายคือเขาออกแบบมาเนี่ยรถผู้นำคือนั่งสบายขับเองก็ได้คนนั่งหลังก็ได้นี่ระบบไฟฟ้าหมดเลยครับรอบคันนี่ครับแล้วก็มีลายไม้เบาะหนังแท้นะครับด้านนี้เราสามารถพับกระจกจากทางด้านในได้เลยนะครับควบคุมจากตัวนี้ได้หมดเลยนี่เลยหรูหรานี่ระดับ เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม ปรับได้แปดทิศทางนี่อ่ามี side airbag ด้วยนะครับผมหมายความว่ามีทั้งแอร์แบ็กคู่หน้ามีแอร์แบ็กข้างนี้ด้วย ความปลอดภัยสูงมากพวงมาลัยนะไม้กึ่งหนังจับสบายดูให้ความหรูหราครับด้านนี้มีระบบ Cruise Control นะครับควบคุมความเร็วนะครับผมเรามีระบบ multifunction ตรงพวงมาลัยเรียกว่าเราสามารถควบคุมเนี่ย เครื่องเสียงทุกอย่างได้ในนี้หมดเลยจอนะครับเป็นระบบของตัวนะครับ touch screen นะครับด้านนี้อ่า ด้านนี้ครับ touch screen เลยอิงอังกฤษอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับผมขอบอกเลย ซึ่งคันนี้ นี่ผมเดี๋ยวนะมันยังไงวะ finish ก่อน นี่ครับในวา ในวันนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะ นี่เขาบอกครับนี่ครับผมนี่
สื่อมาได้แล้ว
แอร์เย็นครับผม
เรียบร้อยที่เก้า
นี่ครับวิทยุเราสามารถควบคุมด้านนี้ได้นะครับนี่ฮะ
ยินดีด้วยค่ะ
เราสามารถเปิดเสียงนี่ฮะตรงด้านนี้ได้เลย
แฟนของคู่แฝดของตัวด้วยเพลงนี้ก็
อ่าแอร์นะครับเป็นระบบเป็นออโต้นะครับผมเป็นดิจิตอลนะครับผมสามารถนะครับผมเลือกระบบลงลงหน้าขาลงหน้าก็ได้ได้หมดเลย แล้วก็มีระบบนี่ครับ เอ เอฟ เอส นี่ เป็นของตัวระบบไฟนะครับผมด้านนี้แล้วไฟตัดหมอกนะครับผมด้านนี้อ่า ก็นั่งสบายครับขอบอกว่าสบายมากๆและนี่ครับสอนสอนสอนนี่เลยนี่เลยนี่ตัวนี้ครับเป็นของตัว ที อาร์ ซี Traction Control นี่คือเป็นปุ่มที่ว่าป้องกันการล้อเลื่อนถลายนะครับผมรถหรูๆมีหมดคันนี้ก็มีแล้วนะด้านนี้นะครับเป็นม่านบังแดดหลังรถราคา สองแสน ต้นมีม่านบังแดดหลังเหรอ กดเลยปึ๊บ สอนนี่ด้านหลัง เป็นไงล่ะ รถราคา สองแสน ต้นๆมีม่านบังแดดหลังคูอ่ะคูคูมากๆเราสามารถกดเปิดปิดตรงด้านนี้ได้เลยนี่ อี ซี ที ตัวนี้นะครับผมอ่าสอนตรงนี้ฮะ อี ซี ที ตัวนี้คือเพิ่มกำลังแรงม้านะครับแต่แน่นอนถ้าเรากดตัวนี้ก็น้ำมันกินขึ้นเนาะจริงๆขับปกติก็นั่นอยู่แล้วเป็นเกียร์น้ำมันสี่สปีดนี่ครับผม เกียร์ลื่นไหลปกติเลย มีช่องเก็บของเป็นลายไม้ดูหรูหรา มีที่จุดบุหรี่ อ่าพร้อม กระจกอ่ามีให้ด้วยมีไฟด้วยนี่ลูกค้าเขาใช้งานรักษามากครับผมขอบอกเลยครับคันนี้ นี่ครับรถปีศูนย์ห้าแต่สภาพทุกอย่างเนี่ยผมดูแล้ว ผมว่ามันเกินราคาไปแล้วแหละ กล้องใส่แว่นตาแล้วก็มีผมว่าเกินราคานั่งสบายครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนักแปดสิบเนี่ยครับหัวยังไม่ติดเลยเขาถึงบอกเป็นเบนซ์ญี่ปุ่นของอเมริกาเนี่ยครับผมนี่ครับที่อเมริกาถึงบอกว่าเนี่ยเบรกนี่แคมรี่คือเบนซ์ญี่ปุ่นพอมันนั่งสบายความปลอดภัยสูงออปชั่นทุกอย่างจัดเต็มในราคาเท่านี้อ่ะผมนั่งหลังให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่เลย นี่ครับ เบาะหนังด้านหลัง สบายเออลืมไปเบาะไฟฟ้ามันคู่หน้านะครับ หูกว้างมากอ่ะอย่างกว้างอ่ะ และนี่ครับสูงหูสบายนี่มีแอร์ด้านหลังด้วยนี่เลย เบาะนะครับนี่ นั่งสามคนนี่สบายสบายนี่หูมีที่วางแก้วน้ำมีลายไม้หรูหรา โอ้โหดูดีนี่ครับอ่าใช้ดูนี่ นี่คือเครื่องฟอกของโตต้านี่เห็นไหมครับนี่ มีเครื่องฟอกด้วยอ่ะ คุ้มอ่ะผมบอกได้เลยคันสองแสนต้นนะครับได้ทุกอย่างที่ผมบอกไปคันนี้นะครับจอดอยู่ตรงติดกับซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าให้เลยมานิดเดียวครับเชิญชมเขียวๆ พี บี รถบ้านเกรด A นะครับผมทุกคันที่ผมซื้อเป็นรถบ้านเพราะฉะนั้นมีแค่อย่างละคันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยอยากให้รีบมาครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆรถต่อไปนะครับผมยังไงคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากนะครับ